มาผมว่าปรับมาแล้วเร็วดีเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันพุ่งด้วย แต่ว่า ผมก็ยังคงรู้สึกว่า อีกคันหนึ่งก็ดีเหมือนกัน <laughs> คือเลือกยากเลยทีนี้ แต่ผมคุมมันยังไม่ค่อยดีไง แต่ผมชอบเลยว่ะผมว่ามันจะเปิดเลยเนี่ย ผมว่ามันจะเปิดเลยทุกคน เฮ้ย ผมว่ามันจะเปิดเลยเนี่ยโคตรชอบเลย เฮ้ยถ้าถ้าบังคับเป็นอ่ะโหดมากเลยนะเว้ย อาร์ สามสองอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เซ็งมาดีๆก็ชนซะงั้น เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เซตโฟเอาปะล่ะเฮ้ยเขาชนผมอีก เฮ้ยแล้วเขาชนผมไงเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยดี <laughs> เฮ้ยดีชอบชอบ ชอบว่ะ ปรับมาดีเลย
Your speed
อันนี้หนึ่งเม็ดอันนี้หนึ่งเม็ด แต่ผมก็เล่นหนึ่งเม็ดนี่แหละจะบอกก่อน ผมก็ชอบเล่นรถหนึ่งเม็ดนี่แหละ เฮ้ย ดีต้องจัดแล้วเปล่าต้องจัดแล้วเปล่า